ค่ะ อันนี้คือท่อแป๊บ เขียน ตามลำดับเลขอย่างนี้ก็คือ เราจะไปทอเสื่อ ต้นกกต้นไหลนะคะ อันนี้เป็นท่อแป๊บ ลายของ ศาสตร์ผืนนี้ จะใช้ลายเขาเรียกลายขอใจ วิธีการทอก็คือจะใช้ ท่อแป๊บแต่ละท่อนี้นะคะ ก็มาสอดใส่ จะมาสอดใส่กับ ฟิล์ม ที่เรา ใส่ เชือกไว้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นร่องของมันแบบนี้ เราก็จะเอาท่อแป๊บสอดใส่ สอดใส่แบบนี้นะคะ มันมีอยู่ สิบเอ็ดท่อ แล้วก็ใส่ตามหมายเลข ที่เรา เรียงไว้ สลับกัน จะใช้เป็นสีเขียว สีเขียวกับสีขาวสลับกันไปนะคะ นี่ให้ดูกันก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำ